สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำหลนปูค่ะ หลนปูเค็มนะคะ หลนปูเค็มนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ในกระทะของเรานี่ก็จะเป็นกะทินะคะ วันนี้เราใช้กะทิ สี่ร้อย กรัมนะคะ นี่ค่ะ เป็นกะทิของเราค่ะ อร่อยค่ะ ลองทำดูนะคะ อร่อยมาก เดือดแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะใส่หมูลงไปนะคะ วันนี้หมูสับนะคะ นี่ค่ะ หมูสับของเรานะคะ สับหยาบๆหน่อยนะคะ ร้อยกรัมค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ให้หมูสุกก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่เครื่อง จากนั้นก็จะเป็นเครื่องของเรานะคะ เครื่องของเราก็จะมีตะไคร้นะคะ มีตะไคร้ ตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ นะคะ อ่านะคะ หมูก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เติมน้ำอีกสักนิดนะคะ เติมกะทิอีกสักนิดหนึ่งค่ะ กะทิสี่ร้อยกรัมนะคะ วันนี้ เอาขลุกขลิก เอาน้ำขลุกขลิกพอค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ จากนั้นเราจะใส่ปูค่ะ วันนี้ปูเค็มนะคะ ตัวเล็กๆสิบตัวนะคะ ใส่ลงไปค่ะ หอมค่ะ ลองทำดูนะคะ อร่อยค่ะ <laughs> ลองทำดูนะคะ อร่อยนะคะ เดี๋ยวให้ปู ให้ปูกับเร่งไฟนิดนะคะ ให้ปูกับเอาผักชีริ้วสักหน่อย ให้ปูกับปูกับหมูนะคะ ให้เข้ากันดีนะคะ ปูกับหมูเข้ากันดีค่ะ เริ่มหอมแล้วนะคะ หอมแล้วค่ะ ใครชอบกุ้งจะใส่กุ้งก็ได้นะคะ ผสมผสานค่ะ อร่อยนะคะ เดือดแล้วนะคะ น้ำจะแห้งไปไหม เดี๋ยวดูอาการน้ำก่อน เอาน้ำขลุกขลิกพอนะคะ เติมอีกสักนิดก็ดีค่ะ นี่ค่ะ เติมอีกสักนิดนึง